ในส่วนต่อมาเขาจะพูดถึงอิทธิพลของอุณหภูมิต่อค่าพลังงานการชน ค่าพลังงานการชนตรงนี้นะครับ จะขึ้นอยู่กับลักษณะอะไรบ้าง ก็คือความถี่ในการชน ความถี่ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนถูกไหม ถ้าความเข้มข้นมากความถี่ก็จะมาก เพราะว่าจำนวนอนุภาคมากนะครับ ถ้ามันชนกันมากขึ้น พลังงานการชนก็จะมากขึ้นนะครับ พอพลังงานการชนมันมากขึ้น มันจะส่งเสริมให้โมเลกุลเนี่ยหรืออนุภาคมีพลังงานที่สูงขึ้น จนถึงจุดจุดหนึ่งอนุภาคหรือโมเลกุลนั้นจะมีพลังงานเท่ากับพลังงานกระตุ้น หรือมันอาจจะมีพลังงานมากกว่าพลังงานกระตุ้นก็ได้ทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ดี ในกราฟตรงนี้นะครับเขาจะพูดถึงนะครับตรงนี้คือพลังงานการชนนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เขาเขียนว่า fraction of collision เนี่ยก็คือจำนวนการชนหรือความถี่จากตรงนี้นะครับ ถ้าที่อุณหภูมิ T1 เนี่ยเป็นอุณหภูมิปกติเนี่ยคุณจะเห็นว่ากราฟตรงนี้สูงมากนะครับ กราฟตรงนี้มันจะบอกอะไรเรา มันก็บอกว่าอนุภาคถ้าเราทำการ integrate ก็คือหาพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยนะครับเส้นอันนี้พื้นที่ของมันทั้งหมดเนี่ยพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยถ้าเรา integrate ในช่วงหนึ่งสมมุติว่าถ้าผมสนใจในช่วงตรงนี้ถึงตรงนี้ ถ้าคุณทำการ integrate ในช่วงตรงนี้นะครับ คุณจะรู้ว่ามันจะมีจำนวนอนุภาคเท่าไหร่นะครับ โดยที่มีพลังงานการชนอยู่แค่ตรงนี้ อันนี้คือระดับพลังงานการชนอาจจะแบบตั้งแต่0มาจนถึงเท่าไหร่ไม่รู้ แต่มันจะมีเงื่อนไขอยู่ตรงจุดหนึ่งคุณเห็นตรงนี้ใช่ไหม EA เนี่ยจะเป็นเงื่อนไขที่ว่าถ้าอนุภาคของคุณมันสามารถมีพลังงานเกินขีดตรงนี้ได้นะครับ มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาได้ดี ซึ่งเราจะเห็นว่าที่อุณหภูมิต่ำเนี่ยจำนวนอนุภาคที่มันเลยขีดเส้นประตรงนี้ไปเนี่ยมันมีอยู่น้อยนิดก็คือตรงบริเวณที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้นะครับที่ผมกำลังกาให้คุณเห็นอยู่เนี่ยแต่ถ้าคุณเพิ่มอุณหภูมิให้สูงขึ้น คุณจะเห็นว่าจากจำนวนอนุภาคที่มันมีลักษณะเป็นแบบตรงนี้นะครับ มันจะเบ้มาทางขวามากขึ้น หมายความว่าจำนวนอนุภาคของเรามีพลังงานไปในทิศทางที่สูงขึ้น จนถึงจุดตรงนี้คุณจะเห็นว่าถ้าเราพิจารณาตรงนี้เป็นจุดที่ตัดสินใช่ไหม เห็นกราฟตรงนี้ไหมสีแดงเนี่ยนะครับ มันจะมีจำนวนอนุภาค ที่มีพลังงานจลน์ มากกว่า EA ก็จะเกิดปฏิกิริยาได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะตรงนี้พยายามทำความเข้าใจเรื่องพลังงานจลน์ ให้ดีด้วยก็คือถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นมันพวกนี้มันเคลื่อนที่ได้เร็วถูกว่าอนุภาคมีพลังงานจลน์สูงขึ้นพลังงานจลน์สูงขึ้นมันก็เกิดการชนกันได้มากขึ้น โอเคในการคำนวณค่าพลังงานกระตุ้นเนี่ยเขาจะนำสมการอาร์เรเนียสซึ่งเราเห็นมาแล้วนะครับค่าพลังงานกระตุ้นจะอยู่ในรูปที่เป็นของ EA ตรงนี้นะครับส่วนค่า K เป็นค่าคงที่นะครับอัตราการเกิดปฏิกิริยาดังนั้น เราจะต้องปรับเปลี่ยนสมการอาร์เรเนียสตรงนี้ให้ค่า EA เนี่ย มันลงมาอยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้มันมี exponential อยู่ เราจะเอาอะไรลงมาจาก exponential เราจะต้อง take log เข้าไป ดังนั้นด้านซ้าย take log ด้านขวาก็ take log พอ take log เสร็จแล้วเราจะเห็นว่า ตัวนี้ a กับ e ยกกำลังอะไรเนี่ย เราสามารถแบ่งมันได้ มันเป็นการคูณกัน นะครับของ a กับ exponential พอเรามี log ผลคูณเรากระจายเทอมออกมาเป็น log ที่เอามาบวกกัน นะครับ จากตรงนี้ เราจะเห็นว่าเมื่อคุณกระจายเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอ้ log a เนี่ยเราไม่รู้ว่า a เป็นอะไรเราติดมันไว้อยู่แต่เทอมที่อยู่ตรงนี้ที่เป็น log e ยกกำลังลบ ea ส่วน rt เนี่ยตามนิยามของมันก็คือเรารู้ว่า log e ยกกำลังอะไรก็ตามแต่มันจะมีค่าเท่ากับตรงนั้น นะครับ โอเคใช่ไหมอันนี้เป็นสูตรอันนึงดังนั้นเทอมนี้เนี่ย จะถูกดึงลงมาอยู่ข้างล่าง มีเครื่องหมายลบอยู่ด้วย ลบไปเจอบวกเป็นลบ แล้วเขาแยก1ส่วน t ออกมาอยู่ตรงนี้ นะครับคุณไม่ควรจะงงนะตรงนี้แค่เอาลบ ea ส่วน rt มาจัดแบบฟอร์มใหม่นะครับ เราก็ได้ความสัมพันธ์ตรงนี้ออกมาแล้วนะครับ พอเราได้ความสัมพันธ์ตรงนี้เขาก็พยายามที่จะไปเชื่อมโยงความสัมพันธ์กับสมการเส้นตรง นะครับ ซึ่งเวลาที่เขาพอตกราฟเนี่ย เขาจะพอตความสัมพันธ์ของ log k กับ1ส่วน t นะครับ คุณจะเห็นว่าตอนนี้ค่า k ที่มันเป็นความสัมพันธ์เทียบกับอุณหภูมิเนี่ยเรารู้ว่าถ้าอุณหภูมิสูงขึ้น ค่า k จะมากขึ้นถูกไหม ดังนั้นเดี๋ยวเขาจะเอาความสัมพันธ์ตรงนี้มาพลอต ก็คือโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทำการทดลอง โดยการศึกษาปฏิกิริยาปฏิกิริยาหนึ่งแล้วทำการปรับเปลี่ยนอุณหภูมิ ถ้าเราทราบกฎอัตราของมัน เราจะสามารถหาค่า k ได้นะครับ เช่นที่อุณหภูมิห้องอุณหภูมิ33องศา เรามีค่า k ค่าหนึ่งพอเพิ่มอุณหภูมิไป 50 องศา เราจะมีค่า k อีกค่าหนึ่งเพิ่มอุณหภูมิไปเป็น 100 องศา เราก็จะมีค่า k อีกค่าหนึ่ง มันพลอตความสัมพันธ์ออกมาได้ อ่ะทีนี้จากสูตรตรงนี้นะครับ ถ้าเขาพลอต ความสัมพันธ์ออกมาแล้วเนี่ย คุณจะเห็นว่าสมการเป็นเส้นตรงแบบนี้ใช่ไหม เราจะเทียบกับสมการเส้นตรง y เท่ากับ mx บวก b อันนี้จะเหมือนกับการเทียบความสัมพันธ์ที่เราเรียนมาแล้วในหัวข้อที่เป็นอะไรนะ กฎอัตราอินทิเกรตถูกไหม เราก็จะเห็นว่าความสัมพันธ์ก็คือ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ y เท่ากับ log k อ่ะ log k ก็มีค่าศักดิ์ศรีเท่ากับแกน y เนี่ยแหละ ต่อมาตัว x ตัวนี้ ตัว x ตัวนี้ก็คือ 1 ส่วน t คุณจะเห็นว่าตรงนี้ 1 ส่วน t จึงมาอยู่ในแนวแกน x และสิ่งที่สำคัญที่เราสามารถนำมาใช้ได้ก็คือในส่วนตรงนี้ที่เป็นลบ EA ส่วน R ตัวนี้มันคือบวก m เราจะได้ว่า slope คือบวก m เท่ากับลบ EA ส่วน R อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่คุณได้ใช้แน่นอน นะครับ เพราะว่าถ้าโจทย์เขาให้กราฟมาทราบความชันเมื่อไหร่ คุณจะหา EA ได้นะครับ EA คืออะไร EA จะเท่ากับ ลบ m คูณกับ r ถูกไหม แค่ย้ายข้างสมการนะครับ ย้ายลบมาอยู่นี่ r ขึ้นไปคูณ r คือค่าคงที่ของแก๊ส หน่วยเราก็รู้อยู่แล้วว่า r ต้องเป็นหน่วยที่เกี่ยวข้องกับ พลังงาน นะครับ ก็เลือกค่ามาให้ถูก อ่ะโอเค จากตรงนี้เราได้ความสัมพันธ์ ของ K และก็อุณหภูมิ และก็มีเทอมของพลังงานกระตุ้นอยู่ภายในนี้ด้วยนะครับ ทีนี้พลังงานกระตุ้นที่เขาจะหาเนี่ย เขาจะหาโดยพิจารณาการทดลองที่จะมีค่าคงที่ K 2 ค่า ที่สัมพันธ์กับอุณหภูมิ 2 อุณหภูมิ ดังนั้นการทดลองจะระบุอุณหภูมิ T1 กับ T2 คุณจะมีค่า K ให้อันนี้เป็น K1 และอันนี้เป็น K2 นะครับที่สัมพันธ์กับอุณหภูมินะ ดังนั้นจากข้อมูลตรงนี้ เราสามารถนำค่า K กับอุณหภูมิเนี้ยมาแทนในสมการ ตรงนี้ได้เป็นสมการที่ 1 เราจะมีตัวนี้อยู่ T1 กับ K1 อีกสมการหนึ่ง T2 กับ K2 นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเรามี 2 สมการเรานำ2สมการนั้นมาลบกัน ให้เอาสมการที่มีอุณหภูมิสูงกว่าตั้ง สาเหตุเพราะอะไร เพราะว่า K2 มันมากกว่า เราจะได้ว่า log K2 ลบด้วย log K1 จะเท่ากับ เทอม ที่วุ่นวายด้านขวามือเนี้ย ทีนี้เราจะเห็นว่ามันมีลักษณะที่ว่า มันมีตัวแปรที่มันเหมือนกันอยู่ ในที่นี้คือ EA กับ R EA กับ R และก็ A ตัวนี้ด้วยนะครับ สิ่งที่เรากำลังพูดถึงอยู่เนี่ยมันเป็นปฏิกิริยาชนิดเดียวกัน เพราะฉะนั้น A ตัวนี้ เหมือนกัน นะครับ A ตัวนี้เหมือนกัน หมายความว่าตรงนี้เป็น log A ตรงนี้คุณเห็นเครื่องหมายลบไหม ถ้าเอามาคูณปุ๊บ จากตรงนี้ที่เป็นบวกอยู่จะกลายเป็นลบ ตัวนี้ตัดทิ้งแล้ว เหลือแค่เฉพาะเทอม ข้างหลังตรงนี้ นะครับ และข้างหลังตรงนี้ ให้มองดีๆ ลบตัวนี้ก็ต้องแจกมาตรงนี้ ดังนั้นเดี๋ยวตรงนี้จะกลายเป็นบวก นะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้จะมีลบอยู่ คุณก็เอา2เทอมนี้ไปรวมกัน จะได้เป็นเทอมนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะมีการปรับเปลี่ยน โดยที่คุณสามารถเปลี่ยนตรงนี้ ให้อยู่ในรูป t1 คูณ t2 และตรงนี้จะเป็นอะไร t1 ลบด้วย t2 ทำแบบนี้ก่อน นะครับ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนมันให้เป็นอันนี้ มันจะมีสูตรสำเร็จอยู่2สูตรก็คือสูตรนี้ นะครับ ถ้าเรา มี K2 กับ K1 และก็มีอุณหภูมิเป็นแบบนี้ ถ้าเราจะหา K2 K1 อะไรพวกนี้นะ ใช้สูตรนี้ แต่ถ้าจะหา EA เนี่ย เขาจะมีการปรับปรุงสูตรตรงนี้ ให้ท้ายสุดแล้วคุณจะได้อันนี้ขึ้นมานะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะอยู่ในรูปที่เป็น log จริงๆมันอาจจะอยู่ในรูปที่เป็น natural log ln ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะใช้อันไหน ในโจทย์เหล่านี้เขาจะมีสูตรให้แหละ ตัวอย่างจากปฏิกิริยานะครับ ซึ่งเป็นไปตามนี้ เขาบอกว่ามี EA เท่ากับ 43.5 กิโลจูลต่อโมล ที่อุณหภูมิ 300 องศาเซลเซียสนะครับ และมีค่า K เท่ากับเท่านี้ จงคำนวณหา K ที่ 400 องศาเซลเซียส เวลาหา K ปุ๊บ นึกถึงสูตรนี้เป็นหลัก เพราะว่ามันสามารถหาได้ง่ายนะครับ ถ้าคุณใช้อีกสูตรหนึ่ง จะลำบากลำบนกว่าเยอะนะครับ เพราะตอนนี้ K มันอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับ เราก็แทนค่าทุกสิ่งที่รู้นะครับ สิ่งที่เราไม่รู้คือ K2 อันนี้เราไม่รู้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แทน K1 เข้าไป K1 โจทย์บอกมาคือ 2.5 คูณ 10 กำลังลบ 5 คือฝั่งนี้ EA โจทย์ก็บอกมาให้ คือตัวนี้นะครับ R ตัว R นี้บอกแล้วใช่ไหมว่าให้เอาหน่วยที่เป็นจูล ต่อโมลต่อเคลวิน เพราะมันเป็นหน่วยของพลังงานนะครับ ก็เป็นค่านี้เอามาแทน อุณหภูมิ 1 ส่วน T2 กับ 1 ส่วน T1 ตรงนี้แหละโดนต้มกันเป็นประจำเลย ชอบเอาตัวเลขตรงนี้มาใช้นะครับ คุณจะต้องบวก 273 เข้าไปก่อน เพื่อเปลี่ยนเป็นเคลวิน นะครับ คุณจะเห็นว่าผมบวกไว้ให้ตรงนี้นะ หลังจากนั้นเนี่ย พอคุณบวกกันเรียบร้อยแล้วหน้าที่ก็คือจัดการ ในส่วนต่างๆของสมการให้เรียบร้อยนะครับ ฝั่งด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตัวเลขเยอะแยะมหาศาลเลย จัดการมันก่อนสุดท้ายแล้วคุณจะได้เทอมนี้มานะครับ พอได้เทอมนี้ปุ๊บคุณก็เห็นว่าด้านนี้ มันมีลักษณะเป็น log นะครับที่หารกันอยู่ใช่ไหม เราอยากจะเอา log ออกต้องทำไง เอา log ออกต้องเอา exponential ขึ้นไปถูกไหม ดังนั้น ถ้าผมเอา exponential ขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มี exponential อยู่ ส่วนตรงนี้ถ้ามี exponential มันจะเอาก้อนนี้ออกมาอยู่ตรงนี้ได้ อ่ะพอได้แบบนี้ปุ๊บ ตรงนี้ เป็นตัวเลขธรรมดาย้ายมาฝั่งนี้ อยู่ตรงนี้ กดเครื่องคิดเลขหา exponential ตรงนี้ออกมา แล้วเอามาคูณกับอันนี้ ก็ได้คำตอบออกมานะครับ ตรงนี้เป็นหน่วยของมันด้วย อันนี้หน่วยที่เป็น โมลาร์กำลังลบหนึ่ง วินาทีกำลังลบหนึ่งเราหามาแล้ว ได้หน่วยเป็นแบบนี้ เขาอาจจะถามเราว่า ปฏิกิริยาเนี้ย เป็นปฏิกิริยาอันดับที่เท่าไหร่ เรารู้ไหม เราก็ต้องไปดูหน่วยของ K ใช่ป่ะ ตอนที่เราพิจารณาไว้ช่วงต้น เพราะว่าถ้าเราสามารถดูหน่วยของ K ได้ เราก็สามารถตอบอันดับของปฏิกิริยา ได้ด้วยนะครับ อันนี้คุณลองไปทบทวนดูนะ ตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นกราฟคุณเห็นใช่ไหม กราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างอะไร log k กับ 1 ส่วน t นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างค่าคงที่อัตราการเกิดปฏิกิริยา กับอุณหภูมิ ตัวอย่างเขาบอกว่าอะไรผลการทดลองเกี่ยวกับการสลายตัวของสาร Y นำมาเขียนกราฟได้ดังรูป จงหาพลังงานกระตุ้น โอ้ข้อนี้ ง่ายง่ายดายสุดๆ ถูกไหม พลังงานกระตุ้นสัมพันธ์กับความชันนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยคุณก็ใส่ดาวไว้ 10 ล้านดวงนะครับ ผมก็จะบอกให้แค่นี้แหละว่าแบบฝึกหัดที่เรามีอยู่กับแบบข้อสอบหรือในหนังสือหลาย ๆ เล่มเนี่ย มันมีตัวอย่างไม่ได้เยอะแยะมากมายมหาศาลอะไร นะครับ ถ้าเราอ่านหนังสือเราตั้งใจเรียนยังไงก็ทำได้ ตรงนี้เรารู้อยู่แล้วว่า ตรงนี้ คุณจำได้ไหมเราเพิ่งพูดไปใช่ไหมบวก m เท่ากับอะไร ลบ EA ส่วน R ถูกไหมครับ ดังนั้น slope เขาให้มาเป็นอะไร ลบอันนี้ ถูกไหมครับ คุณก็แค่แทนค่าเข้าไปนะครับ แทนค่าเข้าไปไง บวก m ที่เขาให้มาคือ ลบ600 เคลวิน เท่ากับ ลบ EA ส่วน R พอบวกตัวนี้มาเจอกับ ลบมาเจอกับบวกตัวนี้มันจะเป็นลบใช่ไหม ลบกับลบจะตัดกัน คุณก็จะได้ว่า EA เท่ากับอะไร เท่ากับ600เคลวินคูณกับ R นะครับก็ตามตรงนี้แหละ เนี่ยมีเครื่องหมายลบอยู่ ตัดกัน EA จะเท่ากับ600เคลวินคูณกับ R ตัวนี้เคลวินกับต่อเคลวินตรงนี้ตัดกันไปคูณออกมาแล้วจะได้ ค่าออกมาเท่านี้ หน่วย จูลต่อโมล นะครับอันนี้เป็นค่าพลังงานกระตุ้น ต่อมานะครับปัจจัยต่อมานะครับโครงสร้างโมเลกุลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยานะครับ ปฏิกิริยาจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเนี่ยมันมีการชนใช่ไหม การชนเนี่ยมันก็อาจจะชนได้แบบดีและแบบไม่ดีนะครับ ดังนั้นเวลาที่มันจะเกิดปฏิกิริยาได้ดีเนี่ยทิศทางของการชนนะครับอนุภาคที่เข้าชนกันจะต้องอยู่ในทิศทางที่เหมาะสมต่อการเกิดปฏิกิริยาและก็อนุภาคจะต้องมีพลังงานสูงมากพอที่จะชนะแรงผลักนะครับที่เกิดขึ้นเมื่ออนุภาคเข้าใกล้กันโดยปกติแล้วเราจะรู้ว่าโดยตัวมันเองเนี่ยอนุภาคจะชอบอยู่ลักษณะที่เสถียรใช่ไหมถ้ามันอยู่ห่างกันพอดีพอดีมันเสถียร ถ้ามันอยู่เข้าใกล้กันมากเกินไปเนี่ยมันจะมีบริเวณหนึ่งที่อาจจะมีประจุเหมือนกันมันก็จะเกิดการผลักกันนะครับ ดังนั้น อนุภาคที่มันเข้ามาชนกันเนี่ยมันจะต้องมีพลังงานที่สูงนะครับ ที่สามารถเข้าไปชนกันได้โดยที่ไม่ได้ถูกผลักออกมาก่อน ดังนั้นทิศทางอะไรพวกนี้จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าในรูปนี้คุณจะเห็นว่าลักษณะการชนเนี่ยมันจะต้องเปรียบเทียบว่าโมเลกุลสามารถหมุนในลักษณะไหนแล้วเกิดการชนได้บ้างนะครับจากในรูปเนี่ยเราจะเห็นว่า ถ้าเป็นรูปอันนี้ นะครับ พอมันชนกัน ทิศทางมันไม่เหมาะสมคุณก็จะเห็นว่ามันก็หลุดออกมาเป็นสารตัวเดิม อันนี้ก็เหมือนกันนะครับหลุดออกมาชนกันปุ๊บหลุดออกมาเป็นสารตัวเดิมไม่สามารถเกิดผลิตภัณฑ์ได้ สารตั้งต้นของคุณ2ตัวทิศทางของมันชนกันในลักษณะที่ตรงนี้ถ้าคุณเห็นตรงนี้คือไนโตรเจนกับออกซิเจนเนี่ยมันสามารถชนกันตำแหน่งนี้ได้พอดีเนี่ย นะครับคุณจะเห็นว่ามันสามารถดึงออกซิเจนในส่วนที่เป็นตัวนี้นะครับให้มาเกาะกับไนโตรเจนตัวนี้เป็นตัวนี้ได้และไอ้2ตัวนี้ก็หลุดออกมา เป็นผลิตภัณฑ์ได้อันนี้เป็นไอเดียเฉยๆนะจริงๆแล้วถ้าเราจะมองการหมุนของโมเลกุลของอนุภาคใดๆก็ตามที่เกิดการชนเนี่ย ถ้าเราจินตนาการเองเนี่ยมันค่อนข้างยากรูปอันนี้เขาใส่มาเพื่อให้คุณมองภาพ จะได้เข้าใจไอเดียนะครับโครงสร้างโมเลกุลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเนี่ยเราก็เอาสมการอาร์เรเนียสมาพิจารณาโดยที่เทอมที่มันเกี่ยวข้องกับการชน นะครับ ก็คือเทอม A ตัวนี้เป็นค่าคงที่ที่พูดถึงความถี่ของการชน และก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของทิศทางด้วย ถ้าทิศทางเหมาะสมนะครับ มันจะทำให้มันเกิดการชนที่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมาได้นะครับ ดังนั้นไอ้ความเหมาะสมของทิศทางเนี่ยรูปร่างนะครับ โมเลกุลที่มันมีรูปร่างไม่ได้ซับซ้อนมาก มันก็จะเกิดการชนกันได้ง่าย แต่ถ้าโมเลกุลที่มันมีรูปร่างซับซ้อน เช่นเป็นสายโซ่ที่ยาวอะไรพวกนี้บางทีมันชนกัน แล้วจะหมุนทิศทางให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยมันยากคุณพอเข้าใจใช่ไหมสมมติโมเลกุลเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ที่เรามีเมื่อกี้เนี้ยที่โมเลกุลที่เป็นอาจจะเป็นน้ำน้ำกับสารอะไรตัวหนึ่งแบบนี้สมมติจะเป็นสารโซเดียมบวกอะไรแบบนี้มันอาจจะชนกันได้ง่าย แต่ถ้าคุณมีสารตัวหนึ่งยาว และอีกตัวหนึ่งยึกยือยึกยืออะไรแบบนี้นะครับ ถ้าตำแหน่งที่เหมาะสมในการชนมันอยู่ตรงนี้กับตรงนี้เนี่ย โอกาสที่มันจะเอาส่วนนี้กับส่วนนี้มาชนกันเป็นไง ยากมาก ดังนั้นคุณจะเห็นว่าความถี่ในการชนเนี่ยและความเหมาะสม orientation probability factor ตัว P เนี่ยสำหรับโมเลกุลที่มีความซับซ้อนเนี่ยมันจะน้อย แต่ถ้าเป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับ เช่นโมเลกุลตรงนี้เขาต้องการตรงนี้มาชนกับโมเลกุลที่อยู่ตรงนี้ โอกาสที่มันจะชนกันในทิศทางที่เหมาะสมมันง่ายกว่าเยอะ